สรุปข่าวภารกิจและการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารจังหวัดระยองประจำเดือนธันวาคม 2566 1 ธันวาคม นายอนันต์นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ณ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยอง และที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ตามมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ 4 ธันวาคม นายกำธรเวหน ปลัดจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานแสดงผลิตภัณฑ์อาชีวะสร้างสรรค์ แปรผันสู่ธุรกิจ RRR Award 2023 เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอาชีวศึกษา ได้มีประสบการณ์ในเชิงลึกในการเป็นผู้ประกอบการ สามารถต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการและสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ 5 ธันวาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานนำประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นเป็นประธานเปิดโครงการเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานรักษาต่อยอด โครงการพระราชดำริ พร้อมนำลงแขกเกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิต เนื้อที่ 1.5 ไร่ ซึ่งมีการปลูกไว้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งตั้งภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริอ่างเก็บน้ำดอกกราย ช่วงบ่ายนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2566 โดยเป็นการเปิดการอบรมให้ความรู้แก่หมอดินในพื้นที่ และจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับทรัพยากรดิน และศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับดิน ซึ่งเปิดให้เข้าศึกษาเรียนรู้ระหว่างวันที่ 4-10 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ช่วงค่ำ นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดระยอง ร่วมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2565 ณ หอเฉลิมพระเกียรติอ่างเก็บน้ำดอกกราย 6 ธันวาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลุกจิตสำนึกรักชายหาดระยอง เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย ประจำปี 2566 เพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดความตระหนักรู้ ตื่นตัวในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนจังหวัดระยองมุ่งสู่สังคมก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ 7 ธันวาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนางชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง พร้อมสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง เปิดรับมอบสิ่งของจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อนำออกร้านกาชาดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและงานกาชาดจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 เพื่อหารายได้นำไปช่วยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ จากนั้นนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และนางชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงานกาชาดจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้กอบกู้เอกราชให้ชาติไทย และส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ช่วงค่ำนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดครั้งที่ 23 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ พัฒนาและยกระดับร้านค้าร้านอาหารทะเลสด อาหารถิ่น ให้เป็นที่ยอมรับจากผู้บริโภค ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงการร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลให้ยั่งยืน 8 ธันวาคมจังหวัดระยอง จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดระยอง ประจำปี 2566 ซึ่งจัดโดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดระยอง และจังหวัดระยอง โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเข้าร่วม เพื่อแสดงพลังในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง 10 ธันวาคม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ร่วมต้อนรับและลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเดินทางตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตยางรถยนต์บริษัทหวาอี้กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยาง เพื่อดูแนวทางการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำของพี่น้องเกษตรกร 13 ธันวาคม นายกำธรเวหน ปลัดจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมวีลแชร์ เชื่อมโยงการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมเพื่อประชาสัมพันธ์ระบบแผนที่ออนไลน์ การเข้าถึงข้อมูลสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการที่ใช้วีลแชร์ ผู้บกพร่องทางสายตา ตาบอดสีเขียว สีแดง และกลุ่มผู้สูงอายุ โดยมีจังหวัดระยองเป็นพื้นที่นำร่อง จัดขึ้นโดยจิสด้า 14 ธันวาคม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและจังหวัดระยอง ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยอง 19 ธันวาคม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และพันตำรวจเอกสิริชัยธาราธาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านกร่ำ อำเภอแกลง ร่วมแถลงข่าวจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นชาวกัมพูชา ที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกาย วัยรุ่นชายไทยจนบาดเจ็บ2ราย 20 ธันวาคม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2565 และประจำปี 2566 ณ ห้องพิธีการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดระยอง จากนั้นเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล 21 ธันวาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟสัญจรครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 เพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัญหาข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน พร้อมทั้งเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัด และเครือข่ายภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดระยอง ช่วงบ่าย นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ วงศ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง แถลงข่าวจับนางสาววนิดาอายุ 35 ปี ผู้ต้องหาปล่อยเงินกู้ รับจำนำรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด พร้อมของกลาง โดยยึดไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ ทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัด ในการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดระยอง กรอ.จังหวัดระยอง ครั้งที่ 1/2567 โดยเป็นการติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการคลังของจังหวัดระยอง แนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัด และกลุ่มจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 และรับฟังข้อเสนอจากภาคเอกชน